ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sai_Cycling Chanel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้หลังจาก อี พี ก่อนเรา ทำลายสถิติทางตรงไปนะ สี่สิบ สี่สิบห้า กิโลนะครับทำไป เอ วี สามสิบสองจุดหก นะครับ วันนี้ ผมจะมาลองทำอีกรอบนึง รู้สึกว่ายังแรงเหลืออยู่นิดนึงใช่ไหมเขาก่อน
ใช่แล้วค่ะเราจะปั่นแรงเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
เออ โอเค วันนี้ตั้งเป้าหมายไว้ สามสิบสาม นะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนจาก เอ่อเสือภูเขาเป็นเสือหมอบนะครับ ใช้เสือหมอบลากนะ ตัวนี้มาดูนะ อ่า ตั้งเป้าหมายอย่างต่ำ สามสิบสาม นะครับ เอ วี มาดูว่าวันนี้เราจะไหวไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ก็มีการยืดเส้น ยืดเส้นยืดสาย วอร์มเรียบร้อยนะครับ ชุดใหม่ทรงผมใหม่นะครับ น่าจะสถิติใหม่ด้วยนะวันนี้นะ รอดูกัน ไปเลย นี่ครับ ตอนนี้ก็ออกมาได้ประมาณเกือบห้าโลนะครับ ก็พ้นช่วง เอ่อจราจรติดขัดในเมืองนะ ตอนนี้ก็ เอ วี สามสิบเอ็ดจุดสอง นะ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวหลังจากไฟแดงนี่ก็จะเป็นทางตรง มาดูว่าเราจะได้หรือเปล่า แต่ทรงดีนะวันนี้ วอร์มต้นมาดีมากนะครับ ยังหอบๆอยู่ขายังไหวอยู่นะ โอเคนะ เมื่อกี้ใส่จานเล็กอยู่วอร์มอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่ม อ่า ขี่สามสิบห้าบวกนะ ต่อไป โอเค มารอลุ้นกัน ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ครึ่งทางนะครับ อยู่เธอแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ วี อยู่ที่ เจ็ดนะ ถือว่าทำลายสถิตินะ แต่ว่า คือขามาเนี่ย ลมมันส่งนะครับ ขากลับอาจจะลมโต้หน่อยก็วัดดวงแล้วนะ ว่าจะ ยื้อได้แค่ไหนนะ ตอนนี้ก็ขี่ยี่สิบเก้าอะ ลมมันแรงนะครับ ขากลับลมแรงมากนะครับ ความเร็วยี่สิบหกนะครับตอนนี้ เอ วี สามสามนะ ไม่รู้ว่าเราจะยื้อได้หรือเปล่า อาจจะต้องเร่งปลายนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านมาสามสิบโลละเหลืออีกสิบกว่าโลนะ อาการก็เริ่ม ตึงๆแล้วนะตอนนี้นะตึงๆ
A few moments later.
ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ อ่อหกโลนะครับจะเข้าบ้าน ตอนนี้ เอ วี เหลือยี่อ่าสามสิบสองจุดแปดนะ คือลมมันแรงมากเลยครับ ขี่ได้ไม่เกินสามสามเนี่ยนะ เอ วี เคยตกมาขนาดนี้นะ แต่ก็จะ ยังไม่เบานะครับก็ยันต่อไปนะถือว่าซ้อมแล้วกัน วันนี้ลมแรงมากลมไม่เป็นใจมากเลยครับ อีกประมาณหกโลจะเข้าบ้านมียืดนะครับ มียืด แรงเริ่มแผ่ว ลมแรงมากวันนี้ เดี๋ยวอีกประมาณโลครึ่งครบสี่สิบโลก็เบาแล้วกัน ไม่ไม่ไม่น่าได้นะวันนี้
เลย
ฮะ
มัน
เป็นไงนะ
มันเมื่อยขามากเลย
มันรู้สึกยังไงวันนี้
มันหนืดมากเลย
ขากลับหนืดใช่ไหม
ใช่
ขาไปไหลปะ
ขาไปอะได้
ขาไปรู้ไหม เอ วี เท่าไหร่
เท่าไหร่
เกือบสามสิบห้าลมส่งอะ
โอ้
แล้วดูขากลับหนืดไหม
มันเหมือนปั่นแรงแต่มันไม่แรง
เหมือนออกแรงเยอะแต่ว่าความเร็วช้าใช่ปะ
ใช่ ใช่
รู้ยังว่าแบบลมมันมีผลมากอะ
โอ้
ดูขาไปเราเราขี่สามเจ็ดสามแปด
โคตรเหนื่อยอะ
ขากลับเราขี่สามสิบสามเอ็ด คือแต่แต่โอเคนะถือว่าแรงแรงเธอดีขึ้นนะแต่จากดูจากวัตต์อะแต่ว่า วันนี้ลมไม่ค่อยเป็นใจ ถ้าวันไหนลมนิ่งอาจจะได้
นี่อากาศก็แปลก
โอเคไปทำใหม่นะครับ
ๆไว้ทำไม
นี่ก็เดี๋ยว cool down cool down ห้าโล เข้าบ้าน เอ วี สามสองก็ก็ไม่ได้แย่นะ
วันนี้เท่ากับฟาว
แค่ แค่ไม่ได้ทำลายสถิตินะ ถือว่าซ้อมใหญ่แล้วกัน ซ้อมใหญ่นะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้อยากดูสถิติใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะติดตามคลิปต่อไปนะว่า รอบหน้าเราหาวันลมนิ่งๆจะได้หรือเปล่านะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าวันไหนลมโต้ลมส่งนะเราก็ต้องวัดดวงเอาอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ